สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่ครับสูตรนี้น้ำซอสผัดนี่เข้มข้นกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับตัวกุ้งก็มีความนุ่มเด้งหวานแล้วก็มีความหอมของผงกะหรี่ด้วยนะครับรับรองว่าผัดออกมาทุกจานเนี่ยรสชาติเหมือนกันเป๊ะแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นกุ้ง daddy ใช้เป็นกุ้งนางหรือกุ้งก้ามกรามก็ได้นะครับเราใช้ทั้งหมดประมาณห้าร้อยกรัมครับต่อไปเป็นไข่ไก่สามฟองนมสดชนิดจืดหรือนมข้นจืดก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาผงกะหรี่หนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะน้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะกระเทียมสับหยาบๆประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพริกชี้ฟ้าแดงซอยช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมประมาณหนึ่งถ้วยหอมหัวใหญ่ซอยประมาณหนึ่งหัวแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายช่วยเพิ่มความหอมประมาณหนึ่งถ้วยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำกุ้งเนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ตัดหนวดตัดขาแล้วก็แกะเปลือกตรงหัวออกนะครับจากนั้นเราก็จะผ่าหลังแล้วก็เอาเส้นขี้ตรงข้างหลังเนี่ยออกด้วยนะครับ daddy จะไม่แกะเปลือกออกหมดนะครับเพราะว่าจะให้เปลือกเนี่ยมันช่วยคุมความชื้นนะครับทำให้ตัวกุ้งเนี่ยมันไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ทำให้เนื้อเนี่ยมันมีความนุ่มเด้งด้วยครับ นี่นะครับเราตัดส่วนหัวที่เป็นบริเวณตาเนี่ยออกไปนะครับจากนั้นเราก็แกะเปลือกหัวออกแล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยผ่าหลังเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงเส้นดำบริเวณที่หลังเนี่ยออกด้วยนะครับโดยใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยแคะขึ้นมาแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับเราจะไม่แกะเปลือกออกนะครับเพื่อรักษาความชื้นของตัวกุ้งครับจากนั้นเราก็นำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พักทิ้งไว้ครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาปรุงซอสผงกะหรี่กันนะครับอย่างแรกเราก็ใส่นมสดชนิดจืดหรือนมข้นจืดตามด้วยผงกะหรี่น้ำตาลทรายน้ำพริกเผาซอสหอยนางรมพริกไทยป่น แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็เตรียมนำไปผัดได้เลยครับ ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับแล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยลงไปผัดให้หอมเลยครับ ผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับพอหอมหัวใหญ่กับกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปผัดให้สุกเลยครับผัดไปผัดมาสักครู่หนึ่งนะครับกุ้งก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มแบบนี้ครับ ขั้นตอนนี้เวลามันกุ้งโดนความร้อนเนี่ยกลิ่นนี้จะหอมมากๆเลยนะครับพอเราผัดไปเรื่อยๆจนกุ้งเนี่ยสุกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำซอสผงกะหรี่เนี่ยใส่ลงไปเลยครับ ข้อดีของการปรุงน้ำซอสผงกะหรี่แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เวลาที่เราผัดเนี่ยเราจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็จะได้รสชาติเหมือนกันทุกจานเลยนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาในการผัดเนี่ยแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำซอสเนี่ยมันโดนความร้อนตัวไข่มันเริ่มสุกตัวน้ำซอสมันก็จะข้นขึ้นแบบนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบว่าเป็นครีมข้นๆแบบนี้เราก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายลงไปผัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบให้ไข่เนี่ยมันเป็นชิ้นๆขึ้นมา เราก็ผัดต่อให้นานขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวไข่มันก็จะเริ่มสุกแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ ส่วน daddy เนี่ยจะชอบให้ไข่เนี่ยมันเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็จะผัดต่อให้นานขึ้นอีกนิดนึงครับพอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายลงไป แล้วก็ผัดต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ต้นหอมขึ้นช่ายเนี่ยมันส่งกลิ่นหอม เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่ครับ สูตรนี้เนี่ยน้ำซอสมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมนะครับ รสชาติเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ ตัวกุ้งก็มีความนุ่มเด้งหวาน แล้วก็มีความหอมของผงกะหรี่ด้วยนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ ใช้เวลาผัดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราก็ได้กุ้งผัดผงกะหรี่อร่อยๆมาทานแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปทำทานเองที่บ้านหรือจะทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ยังได้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนจากกุ้งเป็นหมึกเป็นหมูเป็นไก่แบบนี้ได้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ